ปราศัยที่สี่แยกราชประสงค์ เพราะเสื้อแดงก่อกวนการหาเสียง กับหัวหน้าประชาธิปัตย์ก่อน โดยจะพูดถึงความวุ่นวายทางการเมืองตลอด2 ปีที่ผ่านมา โดยจะชี้เห็นว่าใครอยู่เบื้องหลัง คุณอภิสิทธิ์ตั้งใจจะพูดถึงเหตุการณ์บ้านเมือง และการปลองดอง ชวนประชาชนมาฟังการปราศัย ผมไม่ได้พูดถึงว่า บริเวณนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม คุณอภิสิทธิ์ก็ชี้แจงไปแล้ว คุณณัฐวุฒิหรือว่าอาจารย์บรรดาวิชาการต่างๆก็ชี้แจงไปหมดแล้ว ผมพูดถึงสันดานนักการเมืองต่างหากครับ สันดานของนักการเมือง คุณต้องการคะแนน คุณยอมทำทุกอย่าง คุณยอมแม้กระทั่งค้างความแตกแยก คุณอภิสิทธิ์ คุณนอกจากเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณยังเป็นนายกรัฐมนตรี คุณทำไม่ได้ที่คุณจะสร้างความแตกแยกบนสังคมไทยเพราะว่าคุณอยากได้เพียงคะแนน ผมมันพรรคเล็ก ผมไม่ใช่คู่แข่งของพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคเพื่อไทยไม่ได้เห็นพรรคผมรักประเทศไทยอยู่ในสายตาเสียด้วยซ้ำ คุณยอมทำทุกอย่าง เพราะคุณต้องการให้คนที่ยังไม่ตัดสินใจ จริงๆคนที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ย ตามโพลเนี่ยเขาตัดสินใจหมดแล้ว แต่เขาไม่บอกคุณเท่านั้นเอง เขายังไม่บอกว่าเขาเลือกใครเท่านั้นเองแต่ตัดสินใจไปหมดแล้ว วันนี้คุณชนะ วันนี้คุณเก่งคุณสุดยอด ประชาชนจะแตกแยกช่างหัวมัน ประชาชน จะธุรกิจจะเจ๊ง ถนนมันต้องปิด จราจรต้องติดขัด ผมไม่ได้บอกว่าที่นี่เหมาะสมไม่เหมาะสม แต่ผมบอกว่าบรรดานักสันดานนักการเมืองต้องเอาชนะกันให้ได้ ไม่ว่าอยู่ในความแตกแยกของใครก็แล้วแต่วันนี้ต้องการเป็นรัฐบาลเท่านั้น ใครจะชิบหายใครจะเจ๊งช่างมัน ผมขอ ให้คุณได้เป็นรัฐบาล ขอให้คุณทำได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณเก่ง คุณปราศัยไปเถอะคุณสุดยอด ทุกคนเก่งหมดนักการเมืองทุกคนเก่ง ประชาชน ชิบหายวายวอดช่างมัน ผมอนุโมทนาสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ความจริงมันก็เป็นความจริงวันยังค่ำมันต้องไม่ต้องเป็นความจริงแค่7 วันก่อนเลือกตั้ง ผมพาลูกมา ผมเอกเห็นความจริงใจ ผมไม่ได้แสดงภาพคนนี้เขาเพิ่งกลับมาจากอังกฤษ คนนี้เขาชอบเสื้อชูวิทย์ เขาบอกเสื้อชูวิทย์ขายดี คนนี้คุณอภิสิทธิ์ ทำไมดูแล้ว แกเจ้าเล่ห์วะลูกเนี่ย ก็เพิ่งสังเกตเว้ย เอ้า ส่วนคนนี้คุณยิ่งลักษณ์ ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกแหละ นักการเมืองเนี่ยเหมือนพระอ้อมเปลี่ยนยิ่งบ่อยยิ่งดี คุณยิ่งลักษณ์แกเพิ่งมายังไม่สกปรก ลองอยู่ไปนานๆก็เลอะเทอะ เอาละ ผมอนุโมทนาสาธุนักการเมืองสันดานนักการเมืองอยากจะทำอะไรทำไปเถอะครับประเทศชาติจะชิบหายวายวอดช่างหัวมัน คุณจะพูดความจริงความจริงคุณก็มีแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเขาเนื้อก็ไม่เชื่ออยู่แล้วทุกคนก็พูดความจริงหมด วันนี้ผมขอบอกสื่อมวลชนต่างๆว่ากระแสของสองพรรคการเมืองใหญ่แน่นอน ลงข่าวไปเถอะครับ แต่ผมถามว่า จริงหรือครับ ที่หลังการเลือกตั้ง ทุกอย่างจะกลับมาปกติ ผมเชื่อว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมแล้วก็ยังรุนแรงขึ้นมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะคุณอยากได้อำนาจในมือ นี่ ผมขอส่งสัญญาณเตือนไปยังดานักการเมืองทุกท่าน ใกล้จะจบเสร็จสิ้นการปราศัยแล้ว วันนี้สี่แยกราชประสงค์ผมปราศัยแค่นี้พอ ผมไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อ่ะพอแล้วลูก ยิ้มหน่อย
ยิ้มนะครับยิ้มนะครับ
คุณอภิสิทธิ์ต้องคิดเองคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์ไม่ใช่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น ก็อย่างที่คุณ ถาวรบอกแหละ อย่างที่คุณถาวรเสนเนียมบอกผมผมก็ต้องย้อนกลับไปให้คุณถาวรและพรรคประชาธิปัตย์ทราบ อยากจะหาเสียงก็หาไปเถอะ ก็อย่าไปใส่ร้ายใครเลยกัน
นี่นะครับว่าการที่ออกมาปราศัยแล้วพูดถึงเรื่องความปรองดองเนี่ยทำให้แตกแยกมากขึ้น
คือผมพูดอย่างนี้ ถ้าผมพูดมากไปคุณก็หาว่าเดี๋ยวผมเป็นพวกใคร ผมวางตัวเป็นกลางอย่างมั่นคง ไม่ซ้ายไม่ขวา คุณอยากปราศัยก็เรื่องคุณ คุณอยากจะทำอะไรก็เรื่องคุณ แต่คุณจำไว้อย่างหนึ่งว่า ประชาชนเขาตัดสินไปแล้ว เขาไม่ได้มาพึ่ง อยู่ในใจมาพึ่งมาตัดสินจะเมื่อมารอคุณแค่คนปราศัยมาพูดเอาความจริงเอา7 วันก่อนเลือกตั้ง ผมถามว่าคุณทำทำไม ถ้าคุณไม่ใหญ่ดักคะแนนเพิ่มขึ้น วันนี้คุณต้องตัดสินเอาเอง ผิดถูกเป็นเรื่องคุณไม่ใช่เรื่องผม แต่ผมถามคุณว่า ในเมื่อนายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไม่ใช่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น ดังนั้นคุณจะมาพูดสร้างความแตกแยกหรือคุณจะมาพูดความจริงเอาเฉพาะเวลานี้ไม่ได้ คุณต้องพูดความจริงมาตลอด และคุณต้องพูดมานานแล้ว ส่วนไอ้ที่เขาก่อกวนคุณนั้นผมช่วยไม่ได้ ผมหาเสียงผมก็ไม่เห็นมีใครก่อกวนผมนี่ครับ พรรคผมพรรคเล็ก ผมไม่เทียบกับคุณไม่ได้หรอกครับ คุณอยากจะปราศัยคุณอยากจะไปปราศัยที่ไหนมันเรื่องคุณนะคุณมีสิทธิ์คุณอยากจะพูดความจริงความอะไรแต่คุณก็มีสิทธิ์แต่ผมเตือนคุณ ว่าคุณชนะบนความแตกแยกประชาชนนะไม่มีประโยชน์ คุณไม่มีประโยชน์หรอกครับ ผมพรรคเล็กก็จริง แต่ผมเตือนคุณด้วยความหวังดีทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคประชาธิปัตย์
เมื่อวานดูสิโพลบอกว่าเราได้3ที่นั่งของพรรคประเทศไทยพอใจกับตัวเลขนี้ไหมครับ
ผมหาเสียงมา ผมก็อยากจะได้ ผมอยากจะเข้าไปเป็นฝ่ายค้าน จะ3 คนจะ2 คนขอให้มันได้ผมก็พอใจแล้วล่ะครับ ผมเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งจะรุนแรงขึ้น จนกระทั่งหลังเลือกตั้งก็ยังรุนแรงขึ้น เอาเป็นว่าผมขอ บรรดานักการเมืองแล้วกัน คุณจะพูดอะไรคุณก็พูดไปเถอะไม่มีใครห้ามคุณได้อยู่แล้ว คุณเก่ง สุดยอด ยอดปรมาจารย์ บ้านเมืองจะเป็นยังไงช่างหัวมัน
พี่ชูวิทย์คะในฐานะที่ว่าเราอาสาตัวมาเป็น
ถ้าสมมติว่าได้เกิน 3 คนนะครับจะเปลี่ยนไปอยู่รัฐบาล
ผมว่าผมสาบานไปเยอะแล้วนะ ผมพูดจริงๆผมก็สาบานไปเยอะแล้วนะว่าผมเนี่ยชื่อชูวิทย์ KamolDavis ไม่ใช่ผมจะอยู่เฉพาะฝ่ายค้านแต่ผมอยู่เต็มสมัย ต้องบอกด้วยว่าอยู่เต็มสมัยด้วยเขาจะอยู่3 ปีผมก็อยู่เต็ม3 ปีไม่ใช่ว่าพอเปลี่ยนจากรัฐบาลอีกรัฐบาลนึงเป็นพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่ง ผมยืนยันว่าผมทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีกว่าผมก็มาพิสูจน์ให้คุณดู
พี่ชูวิทย์คะในฐานะที่ว่าเราชูตัวตนว่าจะขอเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลนะคะถ้าเกิดว่าเราได้เข้าไปเนี่ยเราจะมีแนวทางเป็นฝ่ายค้านต่อความขัดแย้งและความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
คุณถามคำถามผมที่ ใหญ่เกินไป การป้องกันความขัดแย้งหรือว่าการให้เกิดความสมานฉันท์ ผมทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับ หรือว่าเบอร์21ก็ทำไม่ได้หรอกครับ แต่ทุกคนต้องช่วยกันนะ อย่าถามผมคนเดียวเลยครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันมาจากสองการพรรคการเมืองใหญ่สองพรรค เขาต่อสู้กัน เขาอยากจะเอาชนะกันเท่านั้นใครชิบหายใครตายใครช่างหัวมันหมด จนกระทั่งวันนี้มาจบลงตรงเนี้ย ตรงสี่แยกราชประสงค์เนี่ย ยังจะเอาเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้คุณชนะไปแล้วคุณได้อะไรคุณได้เป็นรัฐบาล คุณได้ใช้จ่ายงบประมาณ คุณได้คะแนนเสียง ก็วันนี้ก็ เอาเป็นว่าเอาแค่นี้
พี่ชูวิทย์คะในส่วนหนึ่งที่ว่าเราทำคนเดียวไม่ได้เนี่ยเรามองไหมคะว่าเราอยากจะมีการประสานกับใครเพื่อที่จะลดความขัดแย้งในตรงนี้ค่ะ
คือผมเรียนให้ทราบว่าการเมืองเป็นเรื่องของความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าไม่ขัดแย้งกันนี่สิครับมันเรื่องผิดปกติ ดังนั้นเมื่อเขาขัดแย้งกันแล้วก็ทำงานด้วยกันได้ยังทำงานต่อไปประเทศชาติเดินหน้าต่อไปก็โอเค